ปลูกปีนี้ได้กินปีนี้ สุกเร็วจ้ะ สุกตามธรรมชาติแสงแดดดี สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ วันนี้รับอาหารเช้าในเรือนกระจกเลยนะคะ เพราะว่าลงมาเก็บพืชผักในสวนนี่แหละ ให้คุณย่าค่ะ คุณแลมโบ้จะเข้าโรงยิม แล้วก็จะฝากพืชผักไปให้คุณย่าค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ สวนเล็กๆ เก็บเลย สวนเล็กๆ แต่เกินความพอเพียง <laughs> งาม งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า ดกสวยโดยอยู่ จ้า วันนี้ผักกาดหอมเก็บสตรอเบอรี่ ให้คุณแลมโบ้ไปให้แม่ย่าเด้อ มีสุกฉ่ำมากแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะกวนแล้วก็ ตากนะคะ ทำสตรอเบอรี่แผ่นจ้ะ แปรรูป แปรรูป พันธุ์เนี้ยอร่อยจ้ะ เนี่ย พันธุ์เนี้ยอร่อย ผิวตึง สีเขาจะออกเหมือนมะเหมี่ยวจ้ะ สามารถมากเลยวันนี้ใส่ชุดนอน แล้วเอาเสื้อคุณแลมโบ้คลุมเท่านั้นกันริ้น <laughs> ใส่ชุดนอนเดินเข้าสวน ก็อยากจะเก็บแบบสดๆนะคะ ก็เลยไม่ทำไว้ตั้งแต่เมื่อเย็น วิถีชีวิตแม่บ้านจ้ะ วนเวียนอยู่ในรั้วในสวนเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าค่ะ แบ่งปันวิถีชีวิตให้กับคนที่รักที่ชอบเหมือนกันนะจ๊ะ ใครไม่รักไม่ชอบเบื่อการเข้ารั้วเข้าสวนก็กดผ่านไปจ้ะ มันบ่ยากความดอกพี่น้อง มันบ่ยากความดอกพี่น้องจ๋า ค่ะ เดี๋ยวเก็บไปให้ย่าก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเอาไอ้ลูกที่มันฉ่ำๆสุกๆ มากวนจ้ะ เนี่ยเห็นไหมคะ จ้าลูก ลูกนี่คือสุกแล้วก็ชำนะ เขาก็วางอยู่บนฟางก็แฉะๆ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้น จ้าลูก เดี๋ยวก่อนจ้ะ อ้าว น้ำล้น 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 เดี๋ยวออกจากสวนก่อน <laughs> น้ำล้นอ่าง จ้าลูก นี่แหละชีวิตแม่บ้าน <laughs> ลูกก็อ้วน ลูกก็อ้อน น้ำก็ล้น ออกจากสวนก่อน จ้ะ ดูจ้ะ ดกจริงดกจัง เวลาเก็บสตรอเบอรี่แทบจะไม่หันใจเด้อพี่น้อง ย่านแต่พี่น้องบ่ได้ยินเสียงเด็ด <laughs> เด็ดดังเปาะเปาะเปาะ ฟังเสียงกรอบค่ะ ห่วย มาคือแดงใจวายแท้ละบัดเนี่ย ค่ะ เก็บยังไงก็ไม่หมดนะคะ บางที ไปดูคลิปตัวเอง อ้าว อันนั้นก็ลืม ตรงนี้ก็ลืม พี่น้องก็เหมือนกันแหละ คงจะหมั่นเขี้ยว โอ้ย คือบ่เด็ดหน่วยหัน มันเยอะจ้ะ ลายตาจ้ะ บางทีก็ใบมันบังจ้ะ เดินเดินไปเดินมา อ้าว ออกไปด้านนอกมองเห็นอีก พันธุ์นี้อร่อยจ้ะ พันธุ์นี้อร่อย บอกอีกครั้งเนาะ นี่ <laughs> พันธุ์ที่มันเป็นตาไอ้นี่แหละ สีเขาจะสวย เห็นไหมคะนี่ เขาสะอาดนะจ๊ะ ภูมิใจกับมันที่มันยืนตั้งอยู่บนฟางนั่นแหละ ไปตรงนู้น ตรงนู้น งามคัก นี่ เห็นไหม ป๊าด นี่ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า นี่มันแขวนอยู่ อ่อนต้นเอ็นเต็น นี่ เก็บกินกับเก็บขายไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อนจ้า เก็บกินน่ะ กำเป็นกำๆแบบนี้ได้ถ้าเก็บขายเขาจะเก็บอีกแบบนึงค่ะเพื่อไม่ให้ผิวมันช้ำนะคะ เดี๋ยวจะมามองเห็นการเก็บแล้วโอ้ย เขาบอกเก็บแนวนี้ดอกเขาก็จะเก็บ แบบว่า นิ่มๆค่อยๆให้เร็ว เราไม่สองสามแบบนี้นะคะหนึ่ง วางหนึ่งวางจ้ะ ก็จะเด็ด เราจะเด็ดแบบนี้นะคะ ไม่ให้ถูกลูกเลยเด็ดเอานิ้วจิกไปตรงที่หัวขั้นมันนี่จ้ะ เก็บผ่านมาแมบๆไหม หันไปอีกทีนึงก็เป็นแบบเนี้ย นู่นยังมีอีก <laughs> โอ้ เก็บจังใดก็บ่หมดจ้ะ โอ้ย นี่งามงาม นี่แปลงนอกจ้ะ ปลูกปีนี้ได้กินปีนี้ สุกเร็วจ้ะ สุกตามธรรมชาติแสงแดดดี โอ้ยหน่วยนี่งามเนี่ยแบบเนี้ยฉ่ำหวานจ้ะ ได้แล้วจ้าสตรอเบอรี่สดๆรุ่นนี้สุกฉ่ำเป็นรุ่นลูกเล็กหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปเก็บผักกาดหอมค่ะแอบมาส่องดู คุณเลมโบ้ <laughs> แกไม่ได้นอนอาบแดดนะแกกำลังทำความสะอาดล้างไอ้ท่ออะไรเงี้ยแกทำความสะอาดแกอาบน้ำเสร็จแล้ว ถอนค่ะวันนี้ก็ถอน ต้องถอนนะคะถ้าตัดแล้วโคนมันยังอยู่มันก็ เท่ากับว่าเราไม่ได้ ถอนเขา ถอนให้ผักเขามีช่องว่างจ้ะ เนี่ยต้นงามๆเลย ผักเขามีช่องว่าง เขาจะโตขึ้นแล้วก็ ทากอะไรก็ไม่มาอาศัยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เราเด็ดใบแก่ๆเข้าไปเขามียอดอ่อน ดูค่ะ ความกรอบ <laughs> สดและกรอบ <laughs> เดี๋ยวก็เอาไปล้างน้ำก่อนที่จะจัดให้คุณย่าจ้ะ ดูความงามค่ะพี่น้องจ๋า ดินเขาดีจริงๆ ดินอินทรีย์ แต่ลำบากในการทำหญ้าหน่อยนะคะ ผักกับหญ้างามเหมือนกันเลยจ้ะ ตอนแรกๆอะนะคะ พอผักโตแล้วหญ้าก็ไม่กวนแล้วจ้ะ ไปล้างก่อนเด้อ เอาตรงนี้อีกหน่อย ยังแน่นอยู่จ้ะ ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราตัดออกเราก็ได้ เหมือนกับได้ผักยอดเลยล่ะ เพราะว่าเราลิไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ได้ถอนรากตอนแรกอะจ้ะ จ้า นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ ผักสตรอเบอรี่ได้แล้ว ผักได้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บสะระแหน่นิดหน่อยจ้ะ
Jag har städat undan alla papper och
โอเค
slanga i tunna och
Jättebra.
Plasten som ligger på.
โอเค Tack så mycket, darling. แกบอกว่าแกทำความสะอาดกระดุงกระดาษ Plocka till morsan lite. Mynta. Kan torka och laga te ให้ย่าตากได้ทำชา
Och hon har mynta själv.
Jag vet inte.
Nej, nej, men du kan plocka lite. Vi har jättemycket.
คุณแลมโบบอกว่าไม่รู้ย่ามีหรือเปล่า แกบอกเออเก็บสักหน่อยก็ดี เพราะเรามีเยอะ Vi också ska torka. สะระแหน่จ้ะ Mynta คุณแลมโบมารอละจ้า นี่นะคะ ผักกาดหอมอยู่ในชุดไม่สะดวกค่ะวันนี้ <laughs> ยังอยู่ในชุดที่ลุงตุงนัง ตื่นนอนก็ออกมาเลยค่ะ นี่สายแล้วจ้ะ Lök också eller pappa? Lök till morsan. Lök. เอาใบหอม คุณเดมโบบอกเอาสักนิดหน่อย ย่าเขาจะชอบแบบว่าไอ้ gräslök นะคะ แบบต้นหอมใบเล็กๆอะค่ะ อันนี้ค่ะ งาม <laughs> งาม งามจนหากล้องไม่ได้ เดี๋ยวจะถอนหอมแดงให้คุณย่าสักหัวหนึ่ง นี่ เริ่มเป็นหัวโตแล้วค่ะ นี่ แกจะได้ดีใจ
Klockan snart 11.
<laughs>
10-11.
โอเค
Micke brukar köra klockan 11 så mycket.
อ๋อ นุกแฟดิดนะ
Ja, bra.
เดี๋ยว
Gå in och fixa.
อ๋อ เสร็จแล้วจะพอ ว่าจะถอน Vill ha ledigt också till morsan อ่ะถอน นิดนึง
Kan ta en.
<laughs> นี่คนมารับผัก <laughs> ลูกชายคุณย่ามารับผัก บอกเอา radish ไปให้คุณย่าสักหน่อยก่อน
Ta några stycken.
Ett par stycken ก็คือเอาสองสามหัว
Jag sköljer vatten.
อ๋อ
Jag ställer här borta igen.
<laughs> ล้างก่อนใช่ไหมแก
Micke går in och fixar mat och sånt.
โอเค darling แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะไปเตรียมอาหารของ
Kniven bättre så mycket slipa, nej.
วะ
Kniven.
Jaså?
Nej, men blev den det?
อ๋อ Jättebra.
Hur blev den det?
อ๋อ Tack så mycket. แกบอกว่าแกลับมีดให้ดีไหม บอกว่าดีมาก ดีมาก Jättebra ดีมาก ขอบคุณ Tack så mycket. <laughs> เดี๋ยวเอา radish ไปล้างก่อนจ้า จ้า ได้แล้วนะคะ สตรอเบอรี่ ผักกาด สะระแหน่ คะน้าใบหยิกนะคะ ต้นหอมแล้วก็ radish ค่ะ ก็สุขใดก็ไม่เท่าสุขในการให้และแบ่งปันนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ คือได้ความภาคภูมิใจแล้วได้ความสุขที่เราได้มีโอกาสได้แบ่งปันนะคะ พูดดีคิดดีทำดีต้องได้ดีอยู่แล้วค่ะ ผักกาดหอมคิดไว้เสมอนะคะ ค่ะแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆกับการดำรงชีวิต ที่ยึดติดธรรมชาติและยืนอยู่บนความพอเพียงค่ะ มีความสุขในการให้และแบ่งปันค่ะ ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ รักษาสุขภาพ กันให้ดีนะคะ ทานพืชผักไร้สารไร้ยาค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายทุกท่านค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผักกาดหอมเสมอมาค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า
Kommer du? Ja.
Kör försiktigt.
Mm, alltid.
ขับรถดีๆพ่อ
Ska köra ner och titta.
Långsam morsan kram älskling.
Absolut. Ska köra ner och titta så att inte
Ja.
perfekt.
Ja. Hej då, darling.
Hej då älskling.
Hej. Putt putt, จุ๊บจุ๊บ Kör försiktigt.
Alltid.
เปิดเพลงลั่นแล้วค่ะ นี่ พี่โบเขาแบบนี้แหละ Hej då.
Hej, puss puss.
Putt putt, bye bye.